ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกมกาชา กาชาปองนะ เราหนีจากเกม ผีๆมาเป็นเกมแนวแบบนี้มั่ง หรือว่าเปลี่ยนแนวเล่นบ้างก็ไม่เป็นไรอะนะ มี1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ วิธีเล่น คือ ใส่เหรียญลงไปแล้วก็หมุน ของเล่นจะเป็นแบบ ก็จะสุ่มเหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ ก็คือเราจะต้องแบบว่า เล่นให้มันได้ครบทุกอันนะ แบบว่าหยอดหมุนให้ได้ครบทุกอันที่อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน เมื่อกี้มีกระตุกนิดหน่อย 1เหรียญ 1เหรียญมันก็จะมีเยอะหน่อย 3เหรียญ มี2อัน มี2ชิ้น เราจะหยอดอัน3เหรียญก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะดู3เหรียญ 50เซน 50เซน ไอ้พวกนี้มันครบ 3เหรียญ ไหมพอดีเลย แล้วก็หมุน อ๋อ กดค้าง ได้อะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเครื่องบิน แดนแดน ได้เครื่องบินมา เก็บสะสมไว้ เอ้ย ดูนะ หลายปีต่อมา หลายปีเลยเหรอ ถึงกับหลายปีเลยเหรอ โอ้โห อันนี้คือเงินที่เก็บมาเพื่อ ใช้กาชาโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ย รอเป็นเวลา1ปีเนี่ยนะ แหม ถ้าเป็นชั้นนี่ก็ คงจะเหมาหมดตู้ละ หมดตู้กาชาละ ไม่ต้องมารอปีนึงอะ <laughs> เหมือนจะเป็น ตัวอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกัน ลอยลอย เห็นผีแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อฉัน ไม่มีใครเชื่อว่าฉันเห็นผีอะไรแบบเนี้ย สาบานได้เลยเลยก็ตามเลยนะ โอ้ยฉันซื้อมา ได้ผี <laughs> มีคอลเลกชัน รายการคอลเลกชันอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่คือรายการคอลเลกชันของกาชาปองนะ อ่ะอีกหลายปีต่อมา เดี๋ยวเราจะมา ซื้ออันที่1กับ2มาเพราะว่าอันที่3หมดแล้ว โบเบ เอาเมื่อกี้ฉัน เหรียญอะไรเนี่ย50เหรอ มันจะเป็นแว่นตา ได้แว่นตา มันจะเป็นเหมือนป้ายสักอย่างนะ อ๋อเป็นที่คั่นหนังสือ ที่ดูน่ารักน่ารักเฮ้ยเดี๋ยวที่คั่นหนังสือนี่เหมือนไอ้ที่เราวาด ตอนอยู่มัธยมอะไรเนี่ยเป็นรูปบ้านเป็นรูปบ้านแล้วก็เป็นภูเขาเนี่ยที่เป็นแบบว่าชั่วโมงศิลปะนะ คล้ายๆเลยอะ คล้ายๆที่เราทำตอนนั้นเลย อะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเชือก เหมือนว่าเป็นผ้าพันคอไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นไอ้หนังยางยางไอ้ยางรัดผมอะ อ่ะ หลายปีอีกหลายปี2เหรียญ อะไรอะ อะ อะไรวะเนี่ย คุ้มกับไอ้2เหรียญไหมเนี่ย ว้าว ได้อะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นยา ยาหรือวะ ใครเอายา มาใส่ไว้ในกาชา น่ารถ ได้รถ เฮ้ยไออัน3เหรียญมันมาแล้ว แล้วก็หยอดให้มันหมดหมดนะ หยอด2นะ2เหรียญ เหมือนจะเป็นกระดาษอะไรสักอย่างนะ เป็นแบบอ๋อเป็น แฟนฟิก แรกที่เขียน ด้วยตัวเอง เป็นแบบแฟนฟิกแรกอะนะที่ เขียนด้วยตัวเอง มันจะเป็นแผนที่ ขุมทรัพย์หรือเปล่า เป็นทริปครั้งแรกทริปการเดินทางครั้งแรก นี่ ได้เวลาที่จะออกไปเมือง จากเมืองนี้แล้วออกไปเมืองนี้แล้วคือแบบว่าไปท่องเที่ยวนะ อ่ะจบแล้วเหรอ ได้อยู่ไม่กี่อย่างเองอ่ะ โอเค แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินๆดีนะ เออ เล่นเพลินดี แต่ว่าจบเร็วไปหน่อย เออ คือเราก็นึกว่ามันจะแบบว่าเล่นให้ได้ครบทุกอันอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็นะ เดี๋ยวเราก็กลับมาเล่นใหม่ได้ในภายหลัง โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็เราก็จบแล้วล่ะ จบอย่างรวดเร็ว บาย